สวัสดีครับผมศุภชัย เสือกลับนะครับรองกรรมการผู้จัดการด้านขายในประเทศกลุ่มบรรจุภัณฑ์เครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับสังกัดบริษัท CP สหอุตสาหกรรมจำกัดแล้วก็แอดวานซ์ไปนะครับ ผมเรียนจบคณะสัตวศาสตร์นะครับคณะเกษตรศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลนะครับวิทยาเขตนครศรีธรรมราชซึ่งเราก็มีเป้าหมายอยู่แล้วว่าจริงๆเราชอบด้านเกษตรเพราะว่าพ่อแม่เราก็ทำเกษตรกรรมมาตั้งแต่เราเด็กๆผมมีเป้าหมายชัดก็คืออยากเป็นเซลล์ตอนที่เราเรียนประถมมัธยมแล้วก็มหาลัยเนี่ยเราเป็นนักกิจกรรมเราชอบพบปะผู้คนโชคดีนะครับพอเราอยู่ปี 4 เนี่ย SR ส่วนกลางของ CPF เนี่ยก็ได้ไปสัมภาษณ์เด็กที่อยู่คณะสัตวศาสตร์ที่คณะตอนนั้นก็มีคนสัมภาษณ์เนี่ย90 คนสัมภาษณ์เสร็จผมก็ได้รับโอกาสคัดเลือกนะครับให้มาสัมภาษณ์รอบที่ 2 ที่สำนักงานตอกจันรอบ2เนี่ยก็สัมภาษณ์คัดมาทั่วประเทศเนี่ย10 คนครับแต่เขารับ 7 คนครับ CP รับผมเซ็นสัญญาเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของการได้มาร่วมงานกับ CP ผมจำได้เลยนะวันที่ 10 มกราคม 2545 ได้รับโอกาสมาปั๊บก็มาเป็นพนักงานขายโอกาสแรกที่ผมมาเริ่มงานเนี่ยประจำอยู่ภาคตะวันตกก็คือรับผิดชอบจังหวัดกาญจนบุรี CPF อาหารสัตว์เนี่ยในหน่วยงานธุรกิจสัตว์บกเนี่ยเขาก็จะมีหลักสูตรของเขาในการฝึกพนักงานใหม่ปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าเป็นโค้ชนะก็จะประกบเราอยู่ประมาณสักครึ่งปีในการไปพบลูกค้าการคุยกับลูกค้า การปิดประเด็นต่างๆก็ช่วยเราจนกว่าเราจะแข็งนะหน้าที่หลักๆของพนักงานขายตอนนั้นก็คือ1ก็คือต้องดูแลลูกค้าเก่าอ่ะ2ก็คือจะต้องเปิดลูกค้าใหม่โอ้นี่แหละคือชีวิตที่เราชอบแล้วแหละว่าเราอยากเป็นพนักงานขายก็คือขับรถไปตามอำเภอต่างๆเพื่อหาร้านเพื่อที่จะให้เขามาเปิดเป็นเอเย่นต์ของเราแล้วก็ต้องเข้าไปหาเกษตรกรพวกฟาร์มหมูฟาร์มไก่ให้เขามาใช้อาหารของ CP ตอนนั้นมีอาหารสัตว์บกทั้งหมดนะครับก็มีทั้งอาหารหมูอาหารไก่ ไก่ก็แบ่งเป็นไก่เนื้อไก่ไข่อาหารเป็ดอาหารนกกระทาซึ่งอันนี้ผมว่ามันเป็นความสนุกบวกกับความท้าทายนะตอนนั้น เริ่มมีผลงานเริ่มสนุกสนานกับอาชีพแล้วผู้ใหญ่ก็เลยให้โอกาสผมย้ายงานไปจังหวัดอุบลราชธานีตอนนั้นผมก็เลยย้ายงานไปอยู่อุบลมุกดาหารอำนาจเจริญศรีสะเกษไปอยู่ตรงนั้น2 ปีครับแต่ผมว่าสิ่งที่นอกเหนือจากหน้าที่หลักคิดอีกมุมหนึ่งมันจะเป็นกำไรที่นอกเหนือจากงานคือประสบการณ์ชีวิต ซึ่งมันเป็นความใฝ่ฝันของผมตั้งแต่ผมเรียนมหาลัยนะว่า เทศกาลที่ผมอยากจะมาสัมผัสวิถีชีวิตจริงๆนะของภาคอีสานมี2เทศกาลนะ1คือผีตาโขนจังหวัดเลย2คือแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบล ตกเย็นเข้ามาผมอาบน้ำเสร็จนะ ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มเนี่ยผมไปนั่งแกะเทียนนะ ที่ซุ้มวัดผมยังจำได้เลยวัดศรีประดู่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ไปนั่งแกะไปเรียนรู้วิธีการแกะเทียน ไปนั่งคุยกับช่าง ไปนั่งคุยกับคณะกรรมการซุ้มวัด ฝึกคุยภาษาอีสานในขณะที่เราแกะเทียน เพราะอะไรรู้ไหมครับ เราเป็นเซลล์เนี่ยเวลาเราไปขายอาหารสัตว์ให้เกษตรกรเล้าหมูเล้าไก่ชาวบ้านเขาไม่คุยภาษากลางนะ วิธีที่ง่ายที่สุดให้เขาคุยกลาง หรือผมจะปรับตัวเองเรียนรู้ภาษาอีสานแล้วก็คุยแบบเหน่อๆกับเขาผมว่าผมน่าจะปรับตัวง่ายกว่า ถ้าเราจะเป็นพนักงานขายมันใช้คำว่าพนักงานขายอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องใช้คำว่าพนักงานขายครบเครื่อง เก่งงาน เก่งบริการ แล้วก็เก่งประสบการณ์เรื่องการใช้ชีวิต และเราไปอยู่ตรงไหนเราก็จะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์กับคนรอบข้าง2 ปีที่ผมไปอยู่อุบลเนี่ยคือเราไป รถหนึ่งคันกับกระเป๋าหนึ่งใบโยนใส่ท้ายรถแล้วเขาไปสร้างมิตรภาพสร้างเพื่อนสร้างลูกค้าเอา เราไปทำ จิตอาสาช่วยเหลือเด็กโรงเรียนชนบท เพราะว่าเวลาผมไปขายอาหารหมูอาหารไก่ให้กับเกษตรกรผมเห็นโรงเรียนบ้านกระแอกน้อยอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลมันลำบากมาก แล้วผมก็ไปช่วย สร้างปรับปรุงห้องน้ำสร้างอาคารเรียนอะไรต่างๆนะดึงพวกนักจัดรายการลูกค้าอะไรไปช่วยทำจนได้มิตรภาพตรงนั้น2 ปี ในวันที่ผมจะย้ายไปเชียงราย ก็จัดพิธีบายศรีสู่ขวัญนะประเภทแบบผูกข้อไม้ข้อมือพวกพี่ๆน้องๆที่รู้จักผมอะไรอย่างเนี้ยหรือคณะครูโรงเรียนที่ผมไปช่วยเขา โหแบบมาเยอะมากเลยนะแล้วก็มาผูกข้อไม้ข้อมือเลี้ยงส่งผมแล้วเขียนป้ายว่าเลี้ยงส่งคุณศุภชัยเสือกลับผมเนี่ยโหแบบเฮ้ย ทำไมเรามาคนเดียวทำไมเราได้รับมิตรภาพอะไรขนาดนี้เลยนะผมขับรถจากอุบลเนี่ยขับรถไปเชียงรายผมน้ำตาซึมเลยนะ ตอนนั้นผมทำงานอยู่เชียงรายปี 2548 เดินรถชนเดินอุบัติเหตุขาหัก ผมต้องนอนพักฟื้นอยู่ที่บ้านตามสิทธิ์ของการลาป่วยอยู่3 เดือนแล้วก็ถือไม้ค้ำยันทำงานอยู่อีก6 เดือนนะคือตอนนั้นจริงๆแม่กับพ่อให้ผมลาออกนะเขาบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะนั่งเครื่องบินหรือมาใช้ชีวิตดูแลผมที่เชียงรายได้ คือความรับผิดชอบหน้าที่เราคือเราผูกพันกับลูกค้าเราผูกพันกับอาชีพก็ตอบแม่กับพ่อไปว่าผมไม่ลาออกคือผมโคตรคิดบวกมากเลยนะผมว่าเดี๋ยวกระดูกมันคงมันจะติดกัน หลังจากครบ90 วันเนาะผมก็บินกลับมาทำงาน แล้วผมก็ถือไม้ค้ำยัน เดินเดินเดินเข้าเล้าหมูเล้าไก่จนลูกค้าบอกเอ้ยไม่ได้ศุภชัยไม่เอาศุภชัยคุณพักผ่อนก่อนว่าไม่ได้ครับซ้อครับไม่ได้ครับเมียครับ <laughs> ผมหน้าที่ยังไงก็ต้องมา ตอนนั้นมันมีโครงการก็เรียก CPF Bright นะครับผมเองก็ได้มีโอกาส ในการเข้าร่วมในโครงการนี้เป็นตัวแทนนะของสายธุรกิจอาหารสัตว์บกก็ผมอยู่ใน CPF Bright รุ่นหนึ่งเลย นะครับแล้วก็ไปนำเสนอ กับบอร์ดในที่ประชุมนะครับแล้วก็มีท่านประธานอาวุโสให้คะแนนให้อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ผ่านตรงนั้นผ่านการประเมินอยู่28 คนผมมาเป็น1ใน28 ตรงนี้แหละครับคือจุดเปลี่ยนนะที่ทำให้ผมได้รับโอกาสในการทำงานด้วยแล้วก็ มาเรียนหนังสือที่กรุงเทพช่วง 2 อาทิตย์นะครับ 6 เดือนนะครับ ได้มีโอกาสพบท่านประธานอาวุโส ได้รับโอกาสไปดูงานที่ประเทศจีน ให้ไปดูงานโลตัสสาขา 21 มั้งผมจำได้นะ เป็นสาขาที่มีกำไรนะครับในเมืองจีน แล้วก็ลองไปดูว่าเขามีวิธีการทำงานยังไง เขาบริหารยังไง กลับมา เรียนต่อนะครับทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย จุดนี้เป็นจุดที่ทำให้ผมเปลี่ยน ทั้งเรื่องแนวคิดการทำงานความเป็นผู้ใหญ่ การคิดมุมกว้าง การคิดแบบเถ้าแก่ คือไม่ได้คิดแค่เซลแมนหรือพนักงานขายแล้วอ่ะ ก็ตรงนี้ผมว่าก็เป็นจุดที่ทำให้ผมมีความมั่นใจมากขึ้นดีกว่า มากขึ้นว่าเป็นองค์กรที่เราสามารถที่จะฝากอนาคตตัวเองและครอบครัวไว้ได้อะ เนื่องจากผมผ่านโครงการ CPF Life แล้วจบหลักสูตรแล้ว CPF Life เนี่ย ท่านประธานประเสริฐพุ่งกุมารนะครับ ก็ติดต่อไปที่เจ้านายผมนะครับว่าขอคุยกับคนที่ผ่านโครงการ CPF Life นะครับ เรียกมาคุยกับท่านหน่อยนะครับว่าสนใจที่จะมาร่วมงานกับทางสายธุรกิจบรรจุภัณฑ์ไหมนะครับ ตอนนั้นก็ เป็นบริษัท CP สหอุตสาหกรรมจำกัดนะครับ ก็คือทำพวกบรรจุภัณฑ์กระสอบ ผมก็ รีบตัดสินใจท่านทันที ผมก็ยังคิดว่าผมเป็นพนักงานขายอยู่นะ มีอยู่มีกินได้ทุกวันนี้ก็เพราะอาชีพ พนักงานขาย คนทั่วไปถามผมว่าผมทำอาชีพอะไร ผมก็บอกผมเป็นพนักงานขาย ผมเป็นเซลแมน CP ครับ